อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่น HayDay ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะฮะหายไปหนึ่งวันนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะวันนี้เราก็กลับมาลงคลิปกันเหมือนเดิมนะฮะซึ่งเรามาพร้อมกับหุบเขาซีซั่นใหม่นะครับผมนะฮะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นหุบเขานะก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะฮะหุบเขาซีซั่นนี้นะครับผมเป็นเอ่อหุบเขาจับอ่าจับไก่นะฮะ ตอนแรกจะพูดว่าจับสัตว์นะไม่ใช่นะครับเป็นหุบเขาจับไก่นะครับผมแล้วก็ของรางวัลนะครับผมก็เป็นเเสาโรมันนะครับผมเห็นป่ะนะครับเป็นเสาโรมันนะครับผมทองคำเนาะนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เสาโรมันก็ต้องเก็บโทเค็นให้มันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะแต่ละสีนะครับให้มันครบเนาะนะครับเราถึงจะ แลกเสาทองคำได้นะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมหุบเขานะฮะก็เพิ่งเริ่มวันแรกนะครับผมวันนี้เนาะ นะฮะโอเคครับเดี๋ยวก็จะมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับวันแรกนะครับเรามาแล้วก็ต้องหมุนวงล้อกันก่อนเลยนะฮะซึ่งทริคการเล่นหุบเขาเนี่ยนะฮะมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคุณผู้ชม คือมันมีแบบ มันมีทริคอยู่ก็คือแบบคุณจะดองน้ำมันไว้ก็ได้นะครับผมแบบแล้วแบบค่อยวิ่งทีเดียวอะไรแบบนี้นะครับแบบดองน้ำมันคืออะไรดองน้ำมันก็คือแบบเออเหมือนเก็บน้ำมันไว้ก่อนนะครับแล้วก็แบบหมุนไปเรื่อยๆแบบทำภารกิจแบบ หมุนเก็บสะสมน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับผมแบบเราอาจจะไม่ได้วิ่งวิ่งในวันนี้นะครับผมเราอาจจะวิ่งวันพรุ่งนี้อะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้เนาะนะฮะก็คือดองน้ำมันนะครับแต่ว่าวิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะพลาด เจ้านี่นะครับผม quest ประจำวันนะฮะมันจะพลาดในส่วนของตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ quest ประจำวันนะครับผมมันก็จะให้เราแวะไปที่ร้านขายปลาแวะไปที่ร้านนั่นร้านนี่นะครับผมนะคือเขาไม่ให้เราอยู่กับที่นะครับผมเขาให้เราวิ่งนะครับคือถ้าเกิดว่าเราดองน้ำมันเนี่ยนะครับเราเป็นสายดองน้ำมันนะฮะเราก็จะพลาด quest ตรงนี้ไปเนาะนะครับนี่ครับ quest ก็ถ้าเกิดทำเนี่ยไปเป็นจุดๆเนี่ยนะครับเราก็จะได้ของขวัญนะกลับมานะครับผมเออนะฮะแล้วก็แบบเออเป็นกล่องอะไรต่างๆนะครับเนี่ยครับกล่องใหญ่กล่องเล็กกล่องกลางอะไรแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นหีบใหญ่ก็มีนะครับผมเป็นหีบล็อกกุญแจสองอันนะครับก็มีนะฮะนี่ครับผมเออประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมนะผมแนะนำให้วิ่งทุกวันนะนับที่ของผมเนี่ยก็คือเอ่อให้วิ่งทุกวันนะครับผมไม่ต้องอยู่กับที่เนาะนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีอ่าแวะไปที่ร้านขายปลาใช่ไหมครับผมอ่ะนี่ครับร้านขายปลาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับผมก็จะแวะมาที่ร้านขายปลาปุ๊บ อ่ะแวะมานะครับแค่นี้เองครับภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะครับผมหนึ่งภารกิจเนาะเราก็จะได้จุดมาหนึ่งจุดเนาะนะครับประมาณนั้นนะฮะก็ไปเรื่อยๆครับผมอ่ะ ร้านขายปลาเขาต้องการข้าวโพดนะเราก็กดขายไปเลยนะครับ อ่าผมก็จะได้โทเค็นมาเป็นการตอบแทนเนาะนะครับซึ่งเราก็ต้องดูด้วยนะครับผมว่าในแต่ละร้านเนี่ยนะฮะเขาให้โทเค็นเรามาเท่าไหร่เนาะนะครับอย่างเช่นเอ่อ กังหันลมนะฮะตรงนี้นะครับผมให้โทเค็นสีแดงมาแปดให้โทเค็นสีเขียวมาเจ็ดนะครับผมเราก็คำนวณโทเค็นดีๆนะครับผมถ้าเกิดว่าสมมุติเนี่ยเรามีโทเค็นสีแดงสีเขียวแบบเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับผมเนี่ยเห็นว่าตอนนี้ผมยังไม่มีโทเค็นสีฟ้าเนาะนะครับ ก็คือการทำแบบนี้นะฮะแบบหาโทเค็นให้มันสมดุลนะครับผมก็คือมันจะมีข้อดีก็คือว่าโทเค็นเราเนี่ยจะไม่มีสีไหนนะฮะเยอะเกินนะฮะจะไม่มีสีไหนน้อยเกินนะครับผมมันจะเอ่อเท่าๆกันนะครับผมสีเอ่อโทเค็นเนี่ยมันจะสมดุลกันเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับ เออนะฮะเราต้องทำให้โทเค็นเราสมดุลกันนะฮะอ่ะร้านอาหารเนี่ยเห็นป่ะเราเอ่อมีโทเค็นสีฟ้าเนาะนะครับผมยังไม่มีโทเค็นสีฟ้าผมก็จะไปร้านตรงนี้นะครับผมให้มันได้โทเค็นสีฟ้าเนาะ นะครับอ่านี่ครับได้โทเค็นสีเขียวมาด้วยนะครับ อ่านี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมคืออย่าให้จำนวนโทเค็นเนี่ยมันห่างกันมากนะครับผมแบบให้มันห่างกันแบบเออสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแบบนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะครับแต่อย่าให้มันห่างกันเกินไปนะครับผมซึ่งจำนวนความจุโทเค็นเราเนี่ยเราก็สามารถมาดูได้นะครับผมเนี่ยเห็นป่ะนะครับข้างล่างนะครับผมก็จะเป็น สามสิบสามทับหกพัน เนี่ยก็คือเราสามารถเก็บโทเค็นได้สามสีเนี่ยรวมกันนะครับผม ไม่เกิน หกพัน นั่นเองนะครับผมคือก็หารกันไปนะสีละ สามพัน นะครับผม ไม่ใช่สีละ สามพัน ดิสีละ สองพัน นะฮะเออนะครับ ผมตกเลขไว้เนี่ยนะฮะก็คือสีละ สองพัน นะครับผมคือไม่เกินนี้นะครับผมนะก็จะเต็มความจุของโทเค็นที่เราจะเก็บได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่นหุบเขาเนาะนะครับง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมอันนี้ก็เออเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ผมอยากจะเอามาฝากคุณผู้ชมเนาะนะครับในในสำหรับการเล่นหุบเขาเนาะนะครับเอออยากให้ทุกคนแบบได้ของตกแต่งนะฮะอยากให้ทุกคนแบบได้ของขวัญนั้นนู่นนี่นั่นนะครับผมก็แล้วแต่คุณว่าจะแลกเอาอะไรนะครับผมเนี่ยอยากคืออยากจะแลกเอาเพชรก็ได้นะฮะอยากจะแลกเอาเสาทองคำก็ได้หรือจะแลกเอาเอ่อ booster ก็ได้นะครับผมแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับอืมแต่ว่าหุบเขาจับไก่เนี่ยมันยากนิดนึงนะครับผมก็คือเอ่อกว่าไก่มันจะออกมาแต่ละตัวเนี่ยนะครับผมซึ่งแบบโอ้โห นานมากนะกว่าไก่จะออกมาแต่ละตัวนะครับอืมเนาะ ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำ quest ประจำวันก่อนนะครับผมวงล้อน้ำมันเนาะเออนะครับปลูกสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ผลิตเหยื่อนะครับคือไอ้เจ้าผลิตเหยื่อเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ทำนะครับผมคือมันเอ่อเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับผมผลิตเหยื่อก็นี่เลยครับเหยื่อสีแดงเนาะ นี่ฮะมาที่เอ่อ บ่อตกปลาของเรานะครับ อ่ะมาที่บ่อตกปลานะแล้วก็เข้ามาผลิตเหยื่อนะครับผมตรงนี้เนาะนะครับ อ่ะผลิตหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะได้มา แปด นะครับแปดพระอาทิตย์เนาะนะครับแปดแต้มเนาะนะครับคือเราก็จะได้มานะครับตามจำนวนที่เขาให้เนาะ อ่านี่นะครับอ่าแล้วก็สามารถหมุนวงล้อได้แล้วนะครับผมอีกหนึ่งครั้งเนาะ โอเคนะครับเราจะกลับไปที่หุบเขาเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อไปหมุนวงล้อเนาะ นะครับเพื่อเก็บสะสมน้ำมันนะครับอ่านี่ครับ quest ประจำวันก็เสร็จแล้วนะครับ คือ quest ประจำวันเนี่ยมันจะรีทุกวันเนาะนะครับทุกๆบ่ายสามโมงนะครับ อ่านี่ครับผมสามารถเปิดกล่องอันแรกได้แล้วนะครับ กดไปนะได้ขวานมานะฮะ โอเคนะครับภารกิจต่อไปนะครับขอให้ผมเก็บโทเค็นสีฟ้า สามสิบ ชิ้น แล้วก็โทเค็นสีเขียว สามสิบ ชิ้นนะก็แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆครับนะครับก็เก็บแบบไปตามบ้านเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้อ่ะอันนี้โทเค็นสีแดง สามสิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ อ่ะมาตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะเราได้โทเค็นสีฟ้านะฮะกับโทเค็นสีแดงเนาะนะครับ โอเคคือตอนนี้โทเค็นสีฟ้ากับสีแดงก็จะนำโด่งไปนะครับผมโทเค็นสีเขียวก็ยังอยู่ที่เก้าอยู่นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามา เอ่อร้านนี้เนี่ยผมไม่มีนะครับผมคือถ้าเกิดว่าร้านไหนเนี่ยเราไม่มีของให้เขานะครับผมเรากดมาดูก่อนได้นะก่อนที่เราจะขับรถไปนะเราก็กดดูนะครับว่าเรามีไหมนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวก็แสดงว่าเอ่อเรามีเอ่อของชิ้นนั้นนะครับผมพร้อมที่จะบริการเนาะนะครับประมาณนั้นนะฮะโอเคอย่างเช่นเนี่ยโรงภาพยนตร์ผมไม่มีนะครับผมไม่มีเครื่องหมายถูกนะฮะแต่ว่าร้านพิซซ่านะครับผม ผมมีเนาะนะครับผมมีให้เขามันก็จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกมานะครับ เออประมาณนี้นะฮะ สำหรับทริควิธีเล่นง่ายๆนะครับผมก็ไปเลยนะครับ ขับรถไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับหุบเขานะฮะโอเคแล้วก็ขายของให้เขาไปปึ๊บอ่านี่ครับ ทำ quest ประจำวันเสร็จแล้วนะครับผมนี่เห็นป่ะเก็บโทเค็นสีฟ้าสามสิบชิ้นผมทำได้แล้วนะฮะ โอเคต่อไปก็เหลือเก็บโทเค็นสีเขียวเนาะนะครับแล้วก็หาบ้านที่มันมีโทเค็นสีเขียวนะฮะ อ่ะบ้านนี้ให้โทเค็น <laughs> ให้โทเค็นสีเขียวมาแค่หนึ่งอันเองนะครับผมโอ้โหแบบ อะไรจะใจร้ายใจดำขนาดนั้นนะครับโอ้โห อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาร้านข้างล่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมเราถึงจะได้โทเค็นสีเขียวเนาะนะครับหกอันนะฮะโทเค็นสีเขียวหกอันนะครับผมอย่างน้อยเราก็ได้มาหกนะฮะเออ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้เอ่อลูกพีชนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเก็บลูกพีชแป๊บหนึ่งนะฮะ ลูกพีชนี่ครับโตเต็มที่แล้วนะครับพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะฮะ เก็บเกี่ยวไปโอเคแล้วก็ เอาไปบริการนะฮะที่ร้านนะครับอ้าวของเราอยู่ไหน อ่านี่ครับผมขับมาเลยใช้น้ำมันสองถังนะครับแล้วก็เราก็ต้องบริหารจัดการน้ำมันดีๆด้วยนะคุณผู้ชมเออไม่ใช่ว่าแบบจะไปที่ไหนก็ได้นะครับผมคุณมีน้ำมันจำนวนที่จำกัดนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องบริหารจัดการน้ำมันคุณดีๆนะครับอ่ะนี่ครับ quest ประจำวันผมเสร็จหมดแล้วนะครับคือผมจะหยุดแค่นี้ก็ได้นะแบบ คือแบบไม่ต้องเดินต่อแล้วนะฮะไม่ต้องขับรถต่อแล้วนะครับผมเปลืองน้ำมันนะฮะก็แล้วแต่คุณนะครับผมนะอันนี้ก็ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะว่าจะหยุดหรือจะเดินต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับผมคือถ้าเกิดว่า เรามาเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้เพชรในการเติมน้ำมันเนาะนะครับแต่ว่านะครับผมมันจะมีบางครั้งนะครับผมที่น้ำมันเนี่ยเราจะได้ฟรีเนาะนะครับก็ยังไงก็ แวะไปหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับปั๊มน้ำมันนะเผื่อได้น้ำมันฟรีนะฮะ ดูหน่อย อ่า นี่ครับ เห็นไหมฮะ เราจะได้น้ำมันฟรีไว้คุณผู้ชม คือมันจะมีแค่บางปั๊มเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับ คือมันจะสุ่มให้เรานั่นแหละนะครับ อ่า นี่เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเติมครั้งต่อไปเนี่ยเราก็ต้องใช้เพชรนะฮะ โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราได้น้ำมันกลับมานะครับผม เป็น เอ่อกำไรนะฮะ <laughs> เป็นกำไรกลับมานะครับ คือถ้าผมอยากจะหมุนวงล้อรอบต่อไป ผมก็ต้องเก็บ เอ่อ ไอ้เจ้าแต้มเนี้ยนะครับผม ให้มันถึง ห้าสิบ แต้มนะฮะ เราถึงจะหมุนวงล้อน้ำมันได้อีกหนึ่งครั้งเนาะนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวผมจะไปปลูกสตรอเบอรี่แล้วกันนะฮะ โอเค ปลูกสตรอเบอรี่นะครับ เพื่อ เอ่อ เอาวงล้อน้ำมันนะครับผม คือภารกิจของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นภารกิจไม่ใช่ปลูกสตรอเบอรี่ก็ได้นะผมอาจจะเป็นปลูกถั่วปลูกอ้อยปลูกข้าวอะไรแบบนี้นะครับ ก็เออนะครับ อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับเนี่ยครับ เก็บน้ำมันไปนะครับผม คือถ้า quest ไหนเราทำได้เราก็ทำไปนะครับผม เออนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ผมจะพอแค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าแบบยิ่งทำมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม แต้มมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ จากเมื่อกี้ ห้าสิบ นะผม มันก็จะขึ้นไปหนึ่งร้อยเลยนะครับ เออ ก็นั่นแหละนะครับ มันก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะผม แบบมันก็เลยแบบมีความยากขึ้นที่เราจะได้น้ำมันมานะครับ ประมาณนี้เนาะ ผมก็เก็บน้ำมันไว้แล้วกันนะ เอาไปวิ่งพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทาง HayDay เขาก็ได้เอาหิมะออกไปแล้วนะครับผม เห็นว่าฟาร์มเราไม่มีหิมะตกแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเอ่อสังเกตเนาะนะครับ ไม่มีหิมะตกแล้วนะคุณผู้ชม หิมะได้จากเราไปแล้วนะครับ เออ นะครับ คือผมชอบนะหิมะเนี่ยนะครับ มันแบบ มันสวยดีนะครับ โอเค เปิดกล่องได้เงินด้วยนะฮะ สวยนะฮะ <laughs> เยี่ยมเลยนะครับ โอเค หมุนวงล้อรถกระบะกันนะครับ โอ้ ได้มา <laughs> ได้สลัดมานะครับคุณผู้ชม โอเค มีคนมาซื้อของหน้าบ้านเรานะครับ อ่ะ สำหรับอีเวนต์ประจำวันนี้นะครับผมก็เป็นอีเวนต์เรือส่วนบุคคลเนาะนะครับ เป็นเอ่ออีเวนต์เรือระดับโลกนะครับผมนะ แจกเพชรสิบเม็ดนะครับผม เออ นะครับ แจกเพชรสิบเม็ดนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนกันนะครับผมอีเวนต์นี้เนาะ แล้วก็เอ่อเรือของผมนะครับผมเขาก็ต้องการเอ่อเค้กแอปเปิลน้ำผึ้งนะครับผม เออ เดี๋ยวผมจะทำแอปเค้กแอปเปิลน้ำผึ้งนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ เตาเค้กนะฮะ อ่า เรามีน้ำผึ้งเยอะเลยนะครับ ทำไปเลยนะครับ ปั๊บปั๊บ โอเค เยี่ยมนะฮะ แล้วก็รอ เหลือแค่รอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูภารกิจฟาร์มพาร์ทในวันนี้กันก่อนเลยนะฮะ เติมเรือสามรางนะฮะ ปลูกบีทรูทห้าสิบแปลง แล้วก็ขายสินค้าผู้มาเยือนฟาร์มหนึ่งคนนะครับ เอ่อ ตอนนี้ผู้มา ผู้มาเยือนฟาร์มของเรา เราเพิ่งไล่กลับไปเมื่อกี้นะครับ โอเค ไปบ้านเก๊กกันดีกว่านะครับ ไปซื้อของกันดีกว่าคุณผู้ชม โอเคนะครับ มีแต่ของถูกนะครับ อ่ะ โอเคครับ ในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย